สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Keep Going ครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่ระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะครับจุดไหนที่ไม่สำคัญผมจะข้ามนะครับไม่งั้นคลิปจะยาวเกินไปแต่ถ้าใครอยากอ่านทั้งหมดเนี่ยผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับการบริหารราชการต้องเป็นไปเพื่อ หนึ่ง ประโยชน์สูงของประชาชน สอง เกิดผลสัมฤทธิ์ สาม ความมีประสิทธิภาพ สี่ ความคุ้มค่า ห้า ลดขั้นตอน หก ยุบเลิกหน่วยงานที่ไม่จำเป็น เจ็ด การกระจายอำนาจ แปด การอำนวยความสะดวกและ เก้า การตอบสนองความต้องการนะครับส่วนข้างล่างไปอ่านเพิ่มเอาได้นะครับอย่างที่รู้กันอยู่แล้วระเบียบบริหารราชการมีสามอย่างก็คือส่วนกลางส่วนภูมิภาคและส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งการกำหนดตำแหน่งและอัตราเงินเดือนต้องคำนึงถึงคุณภาพและปริมาณของงานนะครับและระเบียบฉบับนี้มีนายกรัฐมนตรีรักษาการครับผมราชการส่วนกลางประกอบด้วยสำนักนายกกระทรวงทบวงกรมและสำนักนายกมีฐานะเป็นกระทรวงนะครับและส่วนราชการ หนึ่งถึงสี่ เนี่ยเป็นนิติบุคคลนะครับให้กพลและสำนักงบเนี่ยเป็นคนตรวจสอบดูแลไม่ให้มีการกำหนดตำแหน่งขึ้นใหม่จนกว่าจะกำหนดครบสามปีตั้งแต่วันที่ใช้บังคับนะครับส่วนราชการที่อยู่ในบังคับบัญชาขึ้นตรงต่อนายกมีทั้งหมดสิบสามอันนี้นะครับผมซึ่งข้อมูลที่ผมไปหามาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะล่าสุดที่สุดแล้วแต่ถ้าใครมีล่าสุดกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะครับและส่วนราชการที่ขึ้นตรงต่อปลัดสำนักนายกก็มีสามอันนี้นะครับผมใครไม่ทันก็กดพอสเอาได้นะครับอ่ะสรุปให้เห็นภาพอีกครั้งนะครับผมระเบียบบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยจะแบ่งเป็นสามส่วนใหญ่ๆก็คือส่วนกลางภูมิภาคแล้วก็ท้องถิ่นส่วนกลางก็คือกระทรวงทบวงกรม ภูมิภาคก็คือจังหวัดกับอำเภอและท้องถิ่นก็คืออบจเทศบาลและสุขาภิบาลนะครับอันนี้ผมไม่เห็นภาพคร่าวๆก่อนที่จะไปกันต่ออีกสิ่งหนึ่งที่ผมจับใจความได้ในระเบียบฉบับนี้นะครับก็คืออะไรที่ตาเป็นพระราชกฤษฎีกาอะไรตาเป็นพระราชบัญญัติและอะไรตาเป็นกฎกระทรวงบ้างก็คือการรวมโอนเปลี่ยนชื่อยุบส่วนราชการแล้วก็ตั้งยุบเปลี่ยนแปลงเขตอำเภอเนี่ยเป็นพระราชกฤษฎีกาส่วนตั้งยุบเปลี่ยนแปลงเขตจังหวัดเนี่ยเป็นพระราชบัญญัตินะครับแล้วก็การแบ่งส่วนราชการในสำนักนายกตาเป็นกฎกระทรวงครับผมอันนี้กดพอสแล้วนั่งดูได้เลยนะครับและเผื่อใครงงว่าข้าราชการการเมืองกับข้าราชการพลเรือนมีใครบ้างนะครับอันนี้ผมสรุปมาให้แล้วข้าราชการการเมืองมีแค่สองคนเท่านั้นครับผมก็คือเลขาธิการนายกแล้วก็รองเลขาธิการนายกฝ่ายการเมืองนะครับที่เหลือเป็นข้าราชการฝ่ายพลเรือนทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้กดพอสเอานั่งดูได้เลยนะครับส่วนราชการสามารถรับโอนข้าราชการหรือลูกจ้างได้แต่ต้องกระทำภายในสามสิบวันส่วนย่อหน้านี้ไฮไลท์เลยนะครับมีโอกาสออกข้อสอบสูงมากในระหว่างที่ครม.ต้องปฏิบัติหน้าที่เพราะ หนึ่ง นายกตาย สอง ขาดคุณสมบัติ สาม จำคุก สี่ สสไม่ไว้วางใจ ห้า ศาลวินิจฉัย หก สวมีมติถอดถอน ถ้าเกิดเหตุการณ์หกข้อนี้เนี่ยให้ครม.มอบหมายให้รองนายกปฏิบัติหน้าที่แทนและถ้าไม่มีรองก็ให้รัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งปฏิบัติหน้าที่แทนนะครับซึ่งนายกมีหน้าที่ดังนี้นะครับ หนึ่ง กำกับโดยทั่วไป สอง มอบหมายรองนายก สาม บังคับบัญชาข้าราชการฝ่ายบริหาร สี่ สั่งให้ข้าราชการที่สังกัดกระทรวงทบวงกรมไปปฏิบัติงานที่สำนักนายกได้ ห้า แต่งตั้งข้าราชการจากกระทรวงทบวงกรมไปอีกกระทรวงทบวงกรมหนึ่งแต่ถ้าเป็นอธิบดีเนี่ยต้องได้รับอนุมัติจากครม.ก่อนนะครับแต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิเป็นที่ปรึกษา แต่งตั้งข้าราชการการเมืองให้ไปทำงานในสำนักนายกแล้วก็วางระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะครับส่วนข้อเก้าไม่ต้องจำครับให้ปลัดกระทรวงและหัวหน้าส่วนราชการระดับกรมขึ้นไปเป็นคนวางแผนประสานงานเพื่อให้เกิด หนึ่ง ประสิทธิภาพ สอง ความคุ้มค่าและ สาม บรรลุเป้าหมายนะครับส่วนข้อล่างไปอ่านเพิ่มมาได้นะครับปลัดกระทรวงมีหน้าที่ หนึ่ง ควบคุมราชการประจำกำกับการทำงานประสานงานติดตามและประเมินผล สอง บังคับบัญชาข้าราชการรองจากรัฐมนตรี สาม บังคับบัญชาข้าราชการในสำนักงานปลัดและให้มีรองปลัดหนึ่งคนนะครับและสามารถเอาส่วนราชการระดับกรมสองส่วนขึ้นไปเข้ามารวมอยู่ในภารกิจเดียวกันก็ได้ โดยต้องมีอธิบดีคนหนึ่งเป็นหัวหน้านะครับปฏิบัติงานขึ้นตรงต่อปลัดกระทรวงหรือรัฐมนตรีและในกรณีที่ขึ้นตรงต่อรัฐมนตรีเนี่ยต้องรายงานต่อปลัดด้วยนะครับกระทรวงไหนที่มีปริมาณงานมากจะให้มีรองปลัดสองคนก็ได้นะครับกระทรวงไหนที่มีการจัดกลุ่มภารกิจจะให้มีรองปลัดเป็นหัวหน้ากลุ่มภารกิจก็ได้นะครับกระทรวงไหนที่มีความจำเป็นต้องมีรองปลัดมากกว่าที่กำหนดไว้เนี่ยให้กพกับกพรร่วมกันอนุมัติให้กระทรวงนั้นมีนะครับซึ่งต้องมาจากการประชุมแล้วก็ต้องมีคนมาประชุมไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งแล้วก็คะแนนเสียงเกินกึ่งหนึ่งนะครับต่อมาก็คือปลัดทบวงหน้าที่เขาจะคล้ายๆปลัดกระทรวงเลยนะครับผมก็คือควบคุมราชการประจำติดตามประเมินผลบังคับบัญชาข้าราชการรองจากรัฐมนตรีบังคับบัญชาข้าราชการในสำนักงานปลัดแล้วก็มีรองปลัดได้และให้รองปลัดหรือผู้ช่วยปลัดบังคับบัญชาข้าราชการรองจากปลัดนะครับในกรมให้มีอธิบดีเป็นผู้บังคับบัญชาและการใช้อำนาจเนี่ยให้คำนึงถึงนโยบายที่ครม.แถลงไว้กระทรวงทบวงกรมไหนที่มีเหตุพิเศษจะตามพระราชกฤษฎีกาแบ่งท้องที่ก็ได้แต่ไม่ให้ใช้บังคับกับการบังคับบัญชาของตำรวจนะครับต่อมาเรื่องการปฏิบัติราชการแทนนะครับย่อหน้านี้ทั้งหมดที่เห็นว่ามันเยอะๆเนี่ยมันสรุปใจความได้ง่ายนิดเดียวครับผมว่าการมอบอำนาจให้ทำได้ถ้าเขาไม่กำหนดไว้เป็นอย่างอื่นแค่นี้เองครับใจความสำคัญถ้าใครอยากอ่านละเอียดก็กดพอสเอาได้นะครับแต่ถ้าเขากำหนดไว้เป็นการเฉพาะเนี่ยให้การมอบอำนาจเนี่ยมอบให้แก่ข้าราชการหรือผู้ว่าเท่านั้นนะครับและเมื่อมอบอำนาจไปแล้วเนี่ยผู้รับมอบอำนาจเนี่ยจะมอบอำนาจต่อไปหรือไม่ก็ได้และในกรณีที่มอบอำนาจให้ผู้ว่าเนี่ยครม.จะกำหนดหลักเกณฑ์ให้ผู้ว่ามอบอำนาจต่อไปก็ได้นะครับสรุปก็คือเมื่อรับมอบอำนาจมาแล้วจะมอบอำนาจต่อหรือไม่ก็ได้ใจความสำคัญมันแค่นี้นะครับซึ่งการมอบอำนาจเนี่ยจะต้องพิจารณาถึง หนึ่ง การอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน สอง ความรวดเร็วและ สาม การกระจายความรับผิดชอบนะครับถ้าส่วนราชการไหนมีลักษณะเป็นงานให้บริการ และถ้าแยกออกมาแล้วเนี่ยจะบรรลุเป้าหมายได้ดียิ่งขึ้นก็สามารถตั้งเป็นหน่วยพิเศษได้โดยความเห็นชอบของครม.นะครับซึ่งอย่างน้อยจะต้องกำหนดรายละเอียดการจัดตั้งมอบอำนาจวิธีการบริหารด้านทรัพย์สิน ดูแลสิทธิประโยชน์แล้วก็การยุบเลิกไว้ด้วยนะครับต่อมาการรักษาราชการแทนนะครับที่เห็นตัวหนังสือเยอะๆเนี่ยมันสรุปได้แค่นี้ครับผมก็คือให้นายกปฏิบัติหน้าที่ถ้านายกปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ก็ให้รองนายกทำแทนถ้ารองนายกทำไม่ได้อีกก็ให้รัฐมนตรีทำแทนนะครับส่วนถ้าใครอยากอ่านรายละเอียดเนี่ยก็กดพอสเราได้นะครับต่อมารัฐมนตรีว่าการกระทรวงถ้ารัฐมนตรีทำไม่ได้ก็ให้รัฐมนตรีช่วยถ้ารัฐมนตรีช่วยทำไม่ได้ก็ให้รัฐมนตรีคนอื่นทำนะครับต่อมาเลขานุการรัฐมนตรีถ้าเลขาทำไม่ได้ก็ให้ผู้ช่วยเลขาถ้าผู้ช่วยเลขาทำไม่ได้ก็ให้ข้าราชการนะครับส่วนปลัดกระทรวงถ้าปลัดทำไม่ได้ก็ให้รองปลัดแต่ถ้ารองปลัดทำไม่ได้ก็ให้ข้าราชการทำแทนนะครับในส่วนอธิบดีถ้าอธิบดีทำไม่ได้ก็ให้รองอธิบดีถ้ารองอธิบดีทำไม่ได้ก็ให้ข้าราชการทำแทนนะครับอ่ะถ้าใครไม่ทันก็สามารถกดพอสแล้วนั่งอ่านได้นะครับทีนี้มันจะมีคำอยู่สามคำที่อาจจะทำให้เพื่อนๆสับสนนะครับก็คือปฏิบัติราชการแทนรักษาราชการแทนแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่แทนผมได้ทำสรุปสั้นๆมาตรงนี้เพื่อจะได้ไม่ต้องงงนะครับปฏิบัติราชการแทนเนี่ย ก็คือในกรณีที่นายกงานเยอะงานยุ่งนะครับไม่ได้ป่วยไม่ได้พ้นจากตำแหน่งอันนี้คือปฏิบัติราชการแทนหมายถึงว่ามอบหมายให้ไปทำเฉยๆส่วนรักษาราชการแทนเนี่ยในกรณีที่นายกป่วยหรือติดงานอื่นนะครับไม่สามารถปฏิบัติงานได้จริงๆแต่ปฏิบัติหน้าที่แทนเนี่ย จะเป็นในกรณีที่นายกพ้นจากตำแหน่งหรือเสียชีวิตอ่ะสามคำนี้นะครับอย่าจำสับสนกันนะครับต่อมาคำว่าคณะผู้แทนหมายความว่าข้าราชการฝ่ายพลเรือนหรือข้าราชการฝ่ายทหารที่ประจำการในต่างประเทศแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับสถานทูตทั้งหลายสถานกงสุล กระทรวงการต่างประเทศหรืออื่นๆที่เกี่ยวกับราชการต่างประเทศนะครับหัวหน้าคณะผู้แทนก็คือข้าราชการสังกัดกระทรวงการต่างประเทศก็คือหัวหน้าใหญ่สุดของคณะ รองหัวหน้าคณะผู้แทนก็คือข้าราชการสังกัดกระทรวงการต่างประเทศเช่นเดียวกันไว้เป็นคนปฏิบัติราชการแทนหัวหน้าคณะนะครับจะสังเกตได้ว่าหัวหน้ากับรองหัวหน้าจะสังกัดกระทรวงการต่างประเทศทั้งคู่แต่คณะผู้แทนเนี่ยจะไม่ได้สังกัดกระทรวงการต่างประเทศนะครับจะเป็นฝ่ายพลเรือนไม่ก็ฝ่ายทหารนะครับซึ่งหัวหน้าคณะนะครับมีอำนาจดังนี้ หนึ่ง บริหารราชการตามกฎหมาย สอง บริหารราชการตามที่ครม.กระทรวงทบวงกรมมอบหมายหรือนายกสั่งนะครับ สาม บังคับบัญชาคนในคณะผู้แทนแล้วก็ข้าราชการและ สี่ รายงานข้อเท็จจริงนะครับต่อมาราชการส่วนภูมิภาคอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่ามันจะแบ่งเป็นอำเภอกับจังหวัดนะครับหลายอำเภอรวมกันตั้งเป็นจังหวัดมีฐานะเป็นนิติบุคคลนะครับอำนาจของจังหวัดก็คือ หนึ่ง นำนโยบายของรัฐไปปฏิบัติ สอง บังคับการให้เป็นไปตามกฎหมาย สาม คุ้มครองช่วยเหลือประชาชน สี่ จัดให้มีบริการภาครัฐ ห้า ส่งเสริมสนับสนุนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นส่วนข้อหกไม่ต้องจำนะครับและในจังหวัดจะมีคณะกรมการจังหวัดนะครับทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาของผู้ว่าโดยมีสมาชิกดังนี้นะครับผมรองผู้ว่าปลัดจังหวัดอัยการจังหวัดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดที่ละหนึ่งคนยกเว้นกระทรวงมหาดไทยนะครับอ่าอันนี้กดพอสแล้วนั่งดูได้เลยนะครับในกรณีที่มีหัวหน้าส่วนราชการมาประจำอยู่ในจังหวัดมากกว่าหนึ่งคน ให้เลือกคนหนึ่งเป็นผู้แทนนะครับแล้วก็ให้มีการจัดทำแผนพัฒนาจังหวัดซึ่งต้องให้ผู้ว่าจัดให้มีการประชุมเพื่อปรึกษาหารือร่วมกันด้วยนะครับและในจังหวัดเนี่ยให้ผู้ว่าเป็นผู้รับนโยบายจากรัฐบาลบังคับบัญชาข้าราชการแล้วก็รับผิดชอบในงานราชการจังหวัดและอำเภอนะครับผู้ว่ารองผู้ว่าและผู้ช่วยผู้ว่าทั้งหมดนี้สังกัดกระทรวงมหาดไทยนะครับในจังหวัดนอกจากกรุงเทพเนี่ยให้มีคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดนะครับหรือกทจทำหน้าที่สอดส่องและเสนอแนะการปฏิบัติภารกิจของหน่วยงานนะครับซึ่งมีผู้ตรวจราชการสำนักนายกเป็นประธานนะครับซึ่งเมื่อพบว่ามีการละเลยไม่ปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ยให้กทจต้องแจ้งให้ผู้ว่าหัวหน้าส่วนราชการหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบนะครับอ่ะซึ่งการปฏิบัติงานของผู้ว่ามีดังนี้นะครับผมถ้าผู้ว่าปฏิบัติงานไม่ได้ให้รองผู้ว่าแทนถ้ารองผู้ว่าทำไม่ได้ให้เป็นผู้ช่วยผู้ว่า ถ้าผู้ช่วยผู้ว่าทำไม่ได้อีกก็ให้เป็นปลัดและถ้าปลัดทำไม่ได้ก็ให้หัวหน้าส่วนราชการนะครับซึ่งผู้ว่ามีอำนาจดังนี้นะครับผม หนึ่ง บริหารราชการตามกฎหมาย สอง บริหารราชการตามที่ครม.กระทรวงทบวงกรมมอบหมายหรือนายกสั่ง สาม บริหารราชการตามคำแนะนำของผู้ตรวจราชการกระทรวง สี่ กำกับดูแลการปฏิบัติราชการของข้าราชการยกเว้นข้าราชการทหารตุลาการอัยการมหาวิทยาลัยสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินแล้วก็ข้าราชการครูนะครับ ห้า ประสานงานและร่วมมือกับข้าราชการในการพัฒนาจังหวัดหรือป้องกันภัยพิบัติครับ หก เสนองบประมาณ เจ็ด กำกับดูแลการบริหารราชการส่วนท้องถิ่น แปด กำกับการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานองค์กรรัฐบาล เก้า บรรจุแต่งตั้งให้บำเหน็จและลงโทษข้าราชการนะครับการยกเว้นจำกัดตัดทอนอำนาจหน้าที่ของผู้ว่าหรือให้ข้าราชการมีอำนาจเช่นเดียวกับผู้ว่าได้เนี่ยจะทำได้โดยตาเป็นพรบนะครับการแบ่งส่วนราชการของจังหวัด ก็คือมีสำนักงานจังหวัดโดยมีหัวหน้าสำนักงานเป็นผู้บังคับบัญชาแล้วก็ส่วนต่างๆที่กระทรวงทบวงกรมตั้งขึ้นนะครับอำนาจหน้าที่ของอำเภอนะครับอย่างแรกเลยก็คือมีอำนาจหน้าที่ตามมาตราห้าสิบสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนี้ก็คือหน้าที่เหมือนจังหวัดเป๊ะเลยนะครับแล้วก็ต้องจัดให้มีศูนย์บริการร่วมประสานงานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ไกล่เกลี่ยประนอมข้อพิพาทด้วยนะครับซึ่งการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเนี่ยให้มีคณะบุคคลเป็นผู้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาท ในเรื่องที่เกี่ยวกับที่ดินมรดกและข้อพิพาทอื่นที่มีทุนทรัพย์ไม่เกิน สองแสน บาทนะครับแล้วก็ให้นายอำเภอโดยความเห็นชอบของคณะกรมการจังหวัดเนี่ยทำบัญชีรายชื่อบุคคลที่จะทำหน้าที่เป็นผู้ไกล่เกลี่ยนะครับและเมื่อคู่พิพาทตกลงยินยอมให้ใช้วิธีการไกล่เกลี่ยแล้วให้แต่ละฝ่ายเนี่ยเลือกบุคคลจากบัญชีรายชื่อเพื่อทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยฝ่ายละหนึ่งคนนะครับจากนั้นให้นายอำเภอพนักงานอัยการหรือปลัดอำเภอเนี่ยเป็นประธานในการไกล่เกลี่ยนะครับและเมื่อไกล่เกลี่ยแล้วถ้าทั้งคู่ตกลงกันได้ก็ให้ทำสัญญาประนีประนอมนะครับแต่ถ้าไม่อาจตกลงกันได้ก็ให้สั่งจำหน่ายข้อพิพาทนั้นนะครับและในกรณีที่คู่พิพาทไม่ปฏิบัติตามสัญญาประนีประนอมเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งสามารถยื่นคำร้องต่อพนักงานอัยการได้นะครับแล้วก็ให้พนักงานอัยการยื่นคำร้องต่อไปที่ศาลนะครับผม และเมื่อคณะบุคคลผู้ไกล่เกลี่ยเนี่ยรับข้อพิพาทไว้แล้วเนี่ยให้อายุความนับตั้งแต่วันที่ยื่นข้อพิพาทจนถึงวันที่คณะบุคคลสั่งจำหน่ายหรือวันที่ยอมความกันได้แล้วนะครับซึ่งถ้าเป็นความผิดอันยอมความกันได้และไม่ใช่ความผิดเกี่ยวกับเพศเนี่ยและถ้าผู้เสียหายและผู้กล่าวหายินยอมแล้วเนี่ยให้นายอำเภอหรือปลัดอำเภอเป็นผู้ไกล่เกลี่ยนะครับหรือเมื่อผู้เสียหายและผู้ถูกกล่าวหายินยอมเป็นหนังสือแล้วให้คดีอาญาเป็นอันเลิกกันครับผมแต่ในกรณีที่ผู้เสียหายและผู้ถูกกล่าวหาไม่ยินยอมให้จำหน่ายข้อพิพาทนะครับและอายุความเนี่ยให้เริ่มนับตั้งแต่วันที่จำหน่ายข้อพิพาทนะครับมีนายอำเภอเป็นผู้บังคับบัญชาในอำเภอนะครับซึ่งนายอำเภอสังกัดกระทรวงมหาดไทยนะครับและให้มีปลัดอำเภอเป็นผู้ช่วยเหลือในอำเภอนะครับหมายความว่าในอำเภอเนี่ยใหญ่ที่สุดรองลงมาก็เป็นปลัดนะครับและในกรณีที่ไม่มีนายอำเภอให้ผู้ว่าแต่งตั้งปลัดอำเภอหรือหัวหน้าส่วนราชการเป็นผู้รักษาราชการแทนนะครับและถ้าผู้ว่าไม่ได้แต่งตั้งผู้รักษาราชการแทนไว้เนี่ยให้ปลัดหรือหัวหน้าส่วนราชการที่มีอาวุโสเนี่ยเป็นผู้รักษาราชการแทนนะครับซึ่งในอำเภอมีอำนาจดังนี้ครับผม หนึ่ง บริหารราชการตามกฎหมาย สอง บริหารราชการตามที่ครม.กระทรวงทบวงกรมมอบหมายหรือนายกสั่ง สาม บริหารราชการตามคำแนะนำของผู้ว่า สี่ ควบคุมดูแลการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นและให้แบ่งส่วนราชการของอำเภอดังนี้นะครับให้มีสำนักงานอำเภอเหมือนจังหวัดเลยแล้วก็มีส่วนต่างๆนะครับต่อมาราชการส่วนท้องถิ่นแบ่งดังนี้นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลและก็สุขาภิบาลนะครับส่วนข้อสี่ไม่ต้องจำครับคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการหรือกพรมีสมาชิกดังนี้นะครับประธานเป็นนายกหรือรองนายกที่นายกมอบหมายรองประธานเป็นรัฐมนตรีที่นายกมอบหมายตัวแทนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมอบหมายหนึ่งคนผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนิติศาสตร์เศรษฐศาสตร์รัฐศาสตร์บริหารรัฐกิจบริหารธุรกิจ การคลังจิตวิทยาองค์กรและสังคมวิทยาอย่างน้อยด้านละหนึ่งคนนะครับรวมแล้วต้องไม่เกินสิบคนแต่ถ้ากรณีจำเป็นเนี่ยจะมีแค่ สามถึงห้า คนก็ได้นะครับซึ่งผู้ทรงคุณวุฒิที่ว่าเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติดังนี้นะครับ หนึ่ง สัญชาติไทย สอง ไม่เป็นบุคคลล้มละลายไม่เป็นคนไร้ความสามารถ สาม ไม่เคยได้รับโทษจำคุกเว้นแต่ประมาทหรือลหุโทษ สี่ ไม่เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ห้า ไม่เคยถูกไล่ออกปลดออกหรือให้ออกจากราชการเพราะทุจริตและประพฤติมิชอบนะครับซึ่งผู้ทรงมีวาระคราวละสี่ปีไม่เกินสองวาระติดต่อกัน และผู้ทรงจะพ้นจากตำแหน่งก็ต่อเมื่อตายลาออกขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามครม.ให้ออกเพราะบกพร่องต่อหน้าที่ประพฤติเสื่อมเสียหรือหย่อนความสามารถนะครับและในกรณีที่ตำแหน่งผู้ทรงว่างลงก่อนวาระ ให้แต่งตั้งใหม่ภายใน สามสิบ วันนะครับ ส่วนข้างล่างนี้อ่านเพิ่มเอาได้นะครับ การประชุมของกพรเนี่ยจะต้องมาประชุมไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งและในการประชุมถ้าประธานไม่อยู่เนี่ยให้รองทำหน้าที่แทน แต่ถ้ารองไม่อยู่อีกเนี่ยให้เลือกกรรมการคนหนึ่งทำหน้าที่ประธานแทนนะครับ การวินิจฉัยชี้ขาดให้ถือเสียงข้างมาก และถ้าคะแนนเสียงเท่ากันให้ประธานเป็นคนออกเสียงชี้ขาดนะครับ และให้มีสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ เป็นผู้รับผิดชอบงานธุรการของกพรนะครับ โดยมีเลขาธิการกพรเป็นผู้บังคับบัญชานะครับ และกพรมีอำนาจหน้าที่ดังนี้นะครับ หนึ่ง ให้คำปรึกษาแก่ครม สอง ให้คำปรึกษาแก่หน่วยงานอื่น สาม รายงานต่อครมในกรณีที่มีการดำเนินงานที่ไม่สอดคล้องกันนะครับ สี่ เสนอแนะต่อครมเพื่อกำหนดหลักเกณฑ์ในการจัดตั้งรวมโอนยุบเลิกเปลี่ยนชื่อแบ่งส่วนราชการในกระทรวงทบวงกรมนะครับ ห้า เสนอความเห็นในการตราพระราชกฤษฎีกา หก ทำความเข้าใจแก่ส่วนราชการ เจ็ด ติดตามประเมินผล แปด ตีความวินิจฉัยปัญหา เก้า เรียกให้เจ้าหน้าที่มาชี้แจง สิบ ทำรายงานประจำปี และ สิบเอ็ด แต่งตั้งคณะกรรมการนะครับ ส่วน สิบสอง ไม่ต้องจำนะครับ Keep going ครับ สู้ต่อไป ลุยต่อไป อย่ายอมแพ้นะครับ